เบิ่งอย่าพาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปให้เรา
นี่เด้นี่ สิเอาตัวใด ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งสิเอาตัวใด
อ่ะไป ขึ้น เลือกเอาบัดนี้อ่ะ
เอาอีนางนี่เลือกเอาสิเอาตัวใดเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เจ้าสิเอาตัวใด สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางแพงเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อ พอช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิมากับกลางสายฝนนี่แหละพอดีเฮาฮักก็ออกแต่ โรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าพาลูกชาย เนาะน้องลุงสุริยาเนี่ยไปใส่ยาเนาะเมื่อว่าน้องบ่สบายพี่น้องเอ้ยมีเสื้อ ไข้เลือดออกในโตแล้วก็เป็นคออนิดานเนาะแล้วก็ หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลก็เลยแล่นมาพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาเป็นทำหน้าที่เป็นสะพานบุญ ต่อไปให้ พี่ณัฐวิทย์เนาะที่ว่ามีจุดประสงค์ ก็คือให้เฮานี่ เป็น สะพานบุญมาซอยเรืออัน พ่อใหญ่สูนทรครับอันยายออนนี่แหละโดยสบายดีไปทางใดมาพี่ สิไปทางใดอีก บ่เจ้าหันมาพี่ พ่อใหญ่นี่ให้เราอยู่นี้ สบายดีพี่น้องก่อน
สบายดี
เอาเบิ่งนิบไหมเนี่ย สบายดีไหมดูฮะ
สบายดี
สบายดีพี่น้องว่าสิ
สบายดีพี่น้อง
โดยปะบ้านนี้ผู้ย่างมาผู้บ้านนี้ไปนอกลูกสาวก็ไปนำกันเด้อ
ลุก
อันนี้ลูกสาวแม่นบ่
อย่าหัวแม่แหละ
สบายดีดูอีนาง
สบายดีไหม
สบายดีดู
ลงก่อนลงก่อนสบายดี
ลงมา ลงมาเลยสบายดีดู
อย่าหัวอย่าหัวสบายดีก่อน บอกเคยสบายดี
เอาเว้ย
สบายดี
โดยสบายดีว่าซั่น
ไป
ไปผู้แหละย่างไว้ผู้ ไปยกเอาของว่าสิเป็นหยังนั่นจังไว้เบิ่งนำกัน
ย่างจำดีย่างจำดี
เพราะว่า ทางเข้ามานี่ก็ค่อนข้างลำบากพี่น้องเอ้ยรถนี่แทบมาบ่ได้เลยล่ะ แม่นบ่เอ้ยออน
แม่แล้ว
เจ้าก็สิมานำบ่ โอ้ มาเลยแหละสะตั้งออกกำลังกาย อันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะทำ ผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยที่ว่าได้เครื่องบ่ครบ เนาะเนื่องจากว่า มันบ่มีพี่น้องเอ้ยทางเฮาเข้ามานี่หาเลาะหาซื้อหอบทีบแล้วก็บ่ได้ ส่วนสิเป็นหยังนั่นก็คือข้าวสารพี่น้องเอ้ยบ่ได้เด้อ พี่ณัฐวิทย์ เนาะ ข้าวสารนี่บ่ได้ค่ะแต่ข้าวสารอย่างเดียวมีแต่สิเอาเงินให้เราแล้วก็ให้เราไปสั่งเขาเพราะว่าในบ้านมันมีโรงสีอยู่แต่ว่าต้องไปสั่งแล้วว่ะ ต้องไปสั่งไว้เขาจังสีให้เราว่านะเนาะ คันบ่ได้ไปสั่งเขาก็บ่สีให้ หยังประมาณนี้แหละ เนาะต้องไปสั่ง
ฮะ
ยกเอา ยกได้บ่
ขึ้นยกแม่อ่อน
ยกรถนี่แหละไปรถนี่ <laughs>
ไปขึ้นยก
เบิ่ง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 อย่าพาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปให้เรา
นี่เด้นี่ สิเอาตัวใด ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งสิเอาตัวใด
อ่ะไป ขึ้น เลือกเอาบัดนี้
เอาอีนางนี่เลือกเอาสิเอาตัวใดเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เจ้าสิเอาตัวใด เอา
เสียวอยากได้มีอยู่เพิ่นมัก
เลือกเอา โอ้อยากได้มี โอ้
คนมาคนมา
ลูกสาวอยากได้มีแม่ได้อยากได้หยังซะ ให้เลือกเอาคนละอย่างเอ้า แม่สิเอาหยัง
นี่ก็ว่า
หยังอ่ะน่ะ
นี่ก็ป้าหั่นล่ะ
บ่ ไข่บ่
ไข่
โอ้ไข่พี่น้องโอ้ตานี่ก็มานำ
เช็ด
โอ้
เช็ด
โอ้
เอาสิเอาเบิดเลยแม่นบ่
หมดเลยแล้ว
โอ้เอาเบิดเลย <laughs>
ให้ลูก ของป้านี่
สบายดีพี่น้องนะแม่พ่อใหญ่
โอ้สบายดีพี่น้อง
สบายดีพุ่นแหละ
โอ้ย นั่นกินเบิดปีนี่
แข็งแห้งอีหลีเนาะ
กินก็กินบ่หมดบัดนี้
บ่ มึงสิออกนะ
เอา
ทางก็ค่อนข้างลำบากพี่น้องเอ้ย
ลำบากย้อน นี่
พ่อใหญ่สิยกไหวบ่นี่
ได้คอย เมียมันคนเนาะเมียคนเนาะไม่ยากเนาะเขาหัน
ยกไหวบ่ ฮะ อันใดก็
เมียมันเมื่อเองเนาะ
เอาเมียมาค้นแล้วบ่ยาก
โดย
โอ้โห
พอนี่ย่
ไม่เอาไม่ฮะลูก
อไม่ได้แล้วพอนี่
ยอชำนัก
ว่าเข้ามาบาดนี้เบิดซ้ำนี่แหละ
โดย ทุกบันคุณพ่อแม่อยู่ดีมีแห้ง
ไปยัง
ไม่ยากนะเชือก
ส่
ชง นุ่งได้อยู่ที่
ง บ่ส่งเด็กน้อย
บ่ ไป
เจ้าสิเอาตัวใดนี่ อีนางนี่ถือนี่
เอาไป
ถือไข่นี่เดี๋ยวบ่าวสิถืออัน นมซอย ไปย่างโลดเจ้าหะย่างให้เมียมาเอาพ่อใหญ่ มันหนักได
นี่นี่มุกนี่ตัวมันเบาๆนี่
เดี๋ยวสิยกไปซอยดอก
เอาบ่เบิดดอก
เบาๆนี่
แม่นจะเอานี่แหละเบาๆนี่เอาแต่
นะหามึงหา
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
เอาออกกำลังกายแน่
กำลังหัดใจเนี่ยไป
แม่น มันสิได้ ยืดเส้นยืดสายในเอ็นมันจังสิบ่ตึงฮะ ยัง ไปน้องเอ้ยไปต่อ อันนี้เนาะเฮายกอัน นี้ หายก นมเล็กละซอยแพ็คหนึ่งกับมาม่าเนาะ
เดี๋ยว
ไก่ออน มีมาซอยผัวเจ้าแน่นี่ จะน้อยผัวล้มได้นี่มาซอยแล้วเนี่ย เราข้างโอ้ยโอ้ยอยู่
ไปอ่อยไป
นี่มาปลากระป๋องนี่
เอาปลากระป๋องนี่
ทางกับเปื้อนแท้เนาะทางเขานี่เนาะ
คอยแล้วมันแตกได้มันเกิด
โอ้ย แต่ว่ามันตกเมียผิดแหละก็ชื่อหน้าทางก็ดีหน่อย
โดย
อืม
ต้องหันกล้องออกไปน้องไว้เพราะว่า
คน
เมียเราเซ็กซี่ซะเหลือเกิน
โอ้ยคุณ
ถือมาเห็นหยังก่อเสียมน่ะไม้คันเท่าบ่
ก็เท่า
โอ้ ไม้คันเท่า
แม่น ก็อะไรจะฮอดหรือบ่ฮอดจะดีมา5 ปี มันไปแล้ว
โอ้ยก็ฮอดเลยเนาะอยู่มานี่ยังกว่า5 ปีเลย มาสร้างว่าวให้เจ้าก็ดี
มันอายุ101 100 ปีเนาะ
เอาฮอด100 ปีเลยบ่
เออนาง120มีที่ผู้120ลุง
อ้อย
120นะ
โดย
อย่ามาขอโทษเพิ่นเห็นไปไหวบ้าง
ลุงกับใจกับ 120
เฮ็ดอันน่ะไข่น่ะอย่าโป่งแห้งเด้อมันแตกได้
คอยคอยได้
อันนี้ฮะ
เบิ่งไปยาวๆพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่เอียนี่ฮะ
นี่แหละ3ชีวิต ผัวเมียลูก
ฉะนั้น
เบาอีกจะคนบ่พ่อใหญ่ลูกนะ
บ่
เอาลูกอ่ะ
พอแล้วบ่
โดย
บ่แม่นบ่มีน้ำแล้วบ่
โอ้ยหมดเท่านั้น
ค่อยค่อยค่อย
เบิดเท่านั้น
หมดกำลังแล้ว
โดยเบิดกำลังเนาะ
เลย
ไป
คอยได้ เอาแม่อย่าเบิ่งหัน
มันเอาบ่ได้ดอก
เอาไปยัง เอาไปไปจะหับไป เอาไปไปอยู่เบิ่งนั่น
โอ้ยหัวกันไดเพิ่นก็เฮ็ดดีเฮ็ดคักกะดอ
โอ้แม่ได้เฮ้ยจะมาได้เครื่องปลูกไปกินช้ำนี่
พอดีลำบากเจ้าของสิเข้าสิออก
ท่านไปคอหมูเขา
โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิปงอันนี้ก็ลงก่อนที่สิยกของเขา
มีแห่งเห็ดไป
ก่อน
ไว้แล้วคะแนนนี่
เข้าก็มีไปคอว่านนี่ได้ เอาบ่ถอยไปให้ดัง
ถอยออกไหมฮะ
เอามาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาฮอดที่
โอ้ย
เฮือนเพิ่นเรียบร้อยเนาะจุดหมายปลายทาง
โดย
ก็ถือว่า
ห่าน
บ่ให้ถอยออก
ยังขาดอยู่
ดึงออกดึงออก
อย่างหนึ่ง พออีนางพอมานั่งรถ มันคือลูกขับแท้
โอ้ย
ผลก็สิมาเลยแล้วนี่เดี๋ยวสิพาถ่ายพาจบคลิปนี่ขึ้นไปนั่งขึ้นไป
เออนะไว้ขึ้นไว้พุ่นสิ พุ่นตกไว้
เนาะ
ปิ้นหน้าไปพุ่นปิ้นหน้าพุ่น
ฝนตกแล้วจังนั้นมันสิถ่ายบ่ได้บ่อยู่หั่นแหละเดี๋ยวสิมายืนอยู่พี่คือเก่า
เออ
ยันฟ้าแตกฟ้าห้อง
โดย
นี่แหละคือตามจุดประสงค์ของเพิ่นพี่น้องเอ้ยผู้รักผู้ใหญ่ เนาะ อยากตัวใดแห้งอีนาง
มึงอยากอะไรบอกเพิ่น
บ่เพิ่น
อยากขนม
ฮะ
อยากนม
อยากนม
เออ
โดยซื้อหยังก็
ชื่ออ้อย
อ้อย นางอ้อยเอ้ยเนาะยุงนี่สามารถสิปมนี้เนาะ
โอ้ยยุงเขาบ่เข้าไปกลางมุงเลยพอ
เจ้าอ่อน <coughs> บ่อันน่ะบ่ ง่ายบ่ ทนได้อยู่เนาะ
โดย
โดยโอเคทนได้อยู่ไข่2แตะ
โดย
มาม่า2แก๊ส
โดย
นมเล็กตะซอย แก๊สใหญ่2แก๊ส
แมน
แล้วก็ปลากระป๋อง4แพ็ค4แพ็คนี่ก็2 4 6 8 10 40กระป๋อง
โอ้
เนาะ
นั่นเลย
บ้านนี้ก็คือ ของกินนี่บ่ได้ซื้อแล้วบ่ได้หาบ่ได้ซื้อแล้ว
แม่นหมดเดือนนี้บ่ได้กิน
แม่
บ่ได้ซื้อหยังเลยหมดเดือน
นึกว่าบ่ได้กินเบิดเดือนนี่บ่ได้กิน <laughs>
<laughs> หมดเดือนนี้บ่ได้ซื้อหยังแล้ว
อย่าพาเว้าแล้วพ่อใหญ่แล้วสิพาเว้าไอ้ใส่เนาะ ดีใจบ่พ่อใหญ่ดีใจบ่
กุมแล้ว ดีใจแล้วจำโอ้ดีใจหลายดีพ่อใหญ่ดีใจที่สุดมีเหือมี
คิดว่าสิได้ซ้ำนี้อยู่บ่ โดยคิดว่าสิได้ซ้ำนี้บ่
บ่มี
บ่มีบ่เคยได้แบบนี้อยู่บ่เคยได้หับอยู่บ่
บ่เคย จักเถื่อ
โอ
แต่พอเกิด้
โดย
บ่เห็นจักเถื่อ
บ่เคยได้นะ
บ่เคยเห็น บ่ช่วยปานนี้จักเถื่อ
โดยเฮาก็ดีใจนำเนาะ
โดย
นี่เด้อพี่น้องเด้อปลากระป๋องเนาะจังน้อยว่าสิว่า น้อยว่าสิเอาในไซส์4นี่แหละ4เป็น8นี่เนาะ
เนาะ
8
โอ้ยมีแหงเด้ได้เครื่องกินให้ลูกให้
เว้าไปเลยเป็น8ว่าซั่นเป็น4แพ็คนั่นแหละเนาะแพ็คละ
แม่น
10ปอง ตาแม่ครัว เนาะ ของแซ่บเลยได้นี่
โอ้ของแท้ล่ะ
แม่น ของแพงอีกเด้อนี่นั่น
ของแพงๆหมดที่นนนี่
แม่นอยู่ในบ้านเฮานั่น
รับเป็น2 ล้านยังบ่ได้ชื่อหมดนี่
ที่นี่นะ โดยผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นน่ะ
2 ล้าน3ล้าน
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อข้าวสารให้เจ้ากระสอบหนึ่งนำและที่นี่น่ะเฮาไปซื้อใช้ก็บ่ได้ข้าวสารน่ะเพราะเฮาเข้ามาฮอดบ้านนั้นพ้นเดือแหละ
นี่นะเขาซื้อเขาขาย
แม่นจะต้องไปสั่งเอาอยู่นี่
สั่งเอาในนี้
โดยไปสั่งเอา
แม่น และสิเอาเงินให้เจ้าไปสั่งเอา
โดย
เมียจะเอาไปสั่งเอา
ชอบเท่าไรหัน500,000บ่
บ่ 650,000
บ่ แม่นก็ซื้ออยู่นอกยัง650,000เลย
650,000
คัน ต่อเขาก็สิบ่ให้บ่ก็สิบ่สงสารนี่บ่อยู่นี่เนาะ
จังว่าเพิ่น
บ่ให้ต่อแหละบ่
ต่อก็บ่ให้อีก
แม่น
บ่ให้
เอ้ยคนถูกคนยากก็บ่ให้ติ
เขาบ่อีต้นที่บ้านเฮานี่บ่คือเจ้าเลย
แม่เฒ่าเฮาต่อนี่เราก็แฮงบ่มีหยังนาก็บ่มีไปต่อก็ยังบ่ได้
โอ้ต่อก็บ่ได้อีก
บ่ได้
มีแต่เอาเต็มอย่างเดียว
โอ้หนา
โอ้เนาะบ่คิดเห็นใจกันเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่สิเอาอย่างเดียว
เขาชี้เอาดิเขาชี้เขาเปลือกดิ
โดย
เขาบ่ได้คิดเห็นได้ลูกเอ้ยเดี๋ยวนี้เห็นแต่ทุกข์ยากคือพอเจ็บเป็นไม่เคยมาเยี่ยมมายามนะ มีใครมายามก็โอ้พ่อใหญ่เป็น
ใครอยู่มื้อนี้ได้กินของแซ่บเลยเนาะ
โดย
<laughs> มีอาหารปากอะไรมื้อนี้
โดยสุดยอด
เจอสุดยอดแล้ว
สุดยอดบ่
สิกินได้จังมื้ออาหารปากนะ
ห่วยเป็นเดือนพุ่นแหละช่องเดือนจะหมดนี่
โอ้เป็นเดือน โดยโอเคพี่น้องเอ้ย
โดย
อันนี้ก็คือผู้รักผู้ใหญ่เด้อ
โดยโดยโดย
ทางฝั่งไทยเนาะ
โดย
พี่น้องทางฝั่งไทยพู้นแหละพอดีเพิ่นเห็นเฮาที่มานำเสนอ แล้วก็มาสัมภาษณ์ชีวิตการเป็นอยู่ของอัน
พ่อใหญ่สูนทร
พ่อใหญ่สูนทรกับแม่ใหญ่อ่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นเนาะวันก่อนนี่เพิ่นก็เลยเกิดความหักความเมตตาอยากช่วยเหลือเจ้า
โดย อันนี้ โดย
แบ่งปันน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนมนุษย์นำกันเพิ่นก็
โดย แม่น
ต่างเพิ่นก็อยาก
สาธุอายุดีบุญได้บุญอยู่ดีมีแห้ง
โดยเพิ่นก็อยากได้บุญได้กุศลนำมาแหละเพิ่นจัง ช่วยเหลือมาเนาะ
อายุ101 พันพรรษา
โดย ก็
เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี
เพิ่นก็อยากอายุยืนคือเจ้าแหละพ่อใหญ่เอ้ย
โดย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 
เนาะ
โดย
เฮาคือกันเฮาก็อยากอายุยืนคือเจ้าหั่นแหละ
ยืนให้มันยืนโดยเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี
เนาะ โดย แข็งแห้งปึงปังเนาะคือเจ้ากันเนาะ
โดยโดยโดย
แม่นยังไหวอยู่บ่
ไร
ไหวคือเก่า <laughs> เอาอีแหละยังไหวอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วว่า
ลดละบ่ได้ดอกนะหัน
โดย
ปะบ่ได้
ปะบ่ได้
น้อย
โอเคบัดนี้ก็สิเอาเงินส่วนที่เหลือให้เพิ่นเนาะไว้ซื้อข้าวแล้วก็
โดย เขานี่เนี่ย
ซื้อยงซื้อยาซื้อแนวอยู่แนวกินต่อไปแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ต้นต่อ กิน ยาและบ่ชื่อและคือกินหั่นนะ
โดย
ได้เข้าเลยพ่อบ่ได้ว่า
โดยบัดนี้ก็สิมอบเงินพี่น้องเอ้ยส่วนที่เหลือเนาะ
โดย
ให้ทางพ่อใหญ่สูนทรเพิ่น <laughs> เอาไว้ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อยงซื้อยากินเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
เงินมันก็เหลือ อยู่ล้าน สี่ล้าน 500,000พี่น้องเอ้ยเงินน่ะเหลืออยู่1,500,000เนาะเอาพ่อใหญ่อะ
แม่น
โดย นั่นเด้อเงินเด้อ1,500,000ปลายอยู่หั่นแหละ
โดย
ก็ได้ข้าวสารอยู่
สาธุบุญคุณพ่อแม่บุญคุณบิดามารดาบุญทุน ลูกหลานอยู่ดีมีแห่งเจ็บอย่าได้ใครอย่ามี อายุ101 พันประชาเด้อ โอ้โห
เป็นไดดีใจบ่
ดีใจดีพอ
ดีใจก็อย่าค้างอาโกย
โอ้โห มันพอใจโพดพอใจโพด
<laughs> ดีใจแห้งบ่ พอใจโพด
โดย
โดย
ครับ
เคยได้หับอยู่บ่แบบนี้
บ่มี
บ่มี
ในโลกนี้บ่มี
โดย
ในลาวเชียว
เอาลงให้แม่หมด
ถือว่าเป็นบุญเนาะ
โดยบุญคุณ
เป็นบุญแล้วก็เป็นวาสนาของเจ้าพ่อใหญ่เอ้ย
แม่น
<coughs> พ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยทางนั้นผู้พ้นมาแล้วขาวจนผูมาแล้ว
พ้นมาเดี๋ยวพ้นจะตกเลยพา เนี่ยคนเครื่อง
คนจะได้ยา
เพิ่นที่เมื่อเลย มาจอบกันแล้ว
อย่าลืมเด้อไปสั่งข้าวเด้อ
โดย ไปช่างเขาเพิ่นไปช่างเขา
เมียไปซื้อ โดยเมียไปซื้อข้าวหั่นแหละ
ผิดแน่
เนาะ
โดย มีเขากิน
โอเคเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณทั้งผู้รักผู้ใหญ่เนาะเอาบาดนี้ก็ขอบบุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเบิดสุขุทุกคนน่ะยกมือขึ้น
โดย โดยขอบอกขอบใจหลายๆ
คุณณัฐวิทย์
โดย
เนาะณัฐวิทย์นั่นแหละทั้งพี่น้องฝั่งไทยเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นซะเนาะ
ฮอดตีนฮอดมือเพิ่นแล้วนะครับได้
โดย ได้หับแหละเนาะบาดนี้เนาะ
นะครับแล้ว
โดยตรงนั้นว่าก็ส่งต่อบุญเฮาก็ได้ส่งต่อบุญให้เจ้าเนาะ
ดีอกดีใจแล้ว ขอบคุณเพิ่น มากๆขอบคุณมากๆเอาผู้ที่ตัวห้ามรถจะได้รวย
โดยบ่ย่านดอก ย่านดอกคนตรงห้ามรถนะ
คนทำเปียก ยาว
<laughs> นี่น่ะเหือดเห็นบ่สิ มุงก็บ่ได้มุงนี่บ่มี
โดยโอเคพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใดที่ว่าเขามาเบิ่งมาส้มเนาะ
โดย
เกิบแล้วมันขาดแล้วก็ไปซื้อใหม่เด้อบัดนี้เด้อ
ขาดแล้วก็พอหมดแล้วชื่อใหม่แล้ว
เนาะ โดยถ้าผู้ใดเขามาเบิ่งมาส้มอยากช่วยเหลือเนาะหรือว่าแบ่งเบาบรรเทาทุกข์พ่อใหญ่สูนทรครับเมียเพิ่นเข้ามากะเฮาก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้พรใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละสุดท้ายขอให้พ่อใหญ่กับเมียเนาะให้อยู่ดีมีแฮงว่าซั่นซะ
โดยอยู่ดีไม่แห้งก็
อยากอายพี่น้องเอ้ยสุขภาพเข้มแข็งเนาะว่าซั่นซะอยู่เป็นโพมไส้นั้นลูกนั้นหลานแล้วก็อยู่เลี้ยงลูกเจ้านี่แหละว่าซั่นซะเนาะให้เขาใหญ่ว่าซั่นซะต่อไปไปแล้วสำบายดีพ่อใหญ่สำบายดี
โดย สบายดีสบายดีสบายดี
โดย